เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม คงจะได้ยินข่าวกันแล้วนะครับว่านายกรัฐมนตรีอันวาร์ อิบราฮิมแห่งมาเลเซีย ได้แต่งตั้ง คุณทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของไทย และก็บิดาของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของคนไทยเนี่ยให้เป็นที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการนะครับเพื่อช่วยเหลือมาเลเซียในการดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนในปีหน้า เรื่องนี้ก็เป็นที่โจจันกันในไทยระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีนัยยะที่คนไทยควรจะรู้ไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าการแต่งตั้งครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าอาจจะเอาคุณทักษิณหรือจะเอาสมองคุณทักษิณเนี่ยไปช่วยการบริหารของมาเลเซียนะครับเป้าหมายจริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการที่ประธานอาเซียนคือมาเลเซีย ซึ่งนั่งโดยอันวาร์ อิบราฮิมเนี่ยมีท่าทีแข็งกร้าวต่อเมียนมานะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่รับตำแหน่งมาใหม่ๆเนี่ยก็ active กับเรื่องเมียนมามากนะครับก็เคยกล่าวกับนิเคอิเอเชียไว้ในอย่างนี้ครับอันวาร์ อิบราฮิมบอกว่าสิ่งที่อาเซียนจำเป็นจะต้องมีก็คือท่าทีที่แข็งกร้าวมากขึ้นนะแล้วก็มีพลวัตมากขึ้น เพื่อที่จะมีความเป็นพลังนะความเป็นพลังหนึ่งเดียวกัน ความเป็นพลังที่เป็นบูรณาการร่วมกันเนี่ยในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆนานาเช่นเมียนมาแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับโดยเฉพาะเรื่องเมียนมาเนี่ยอันวาบอกว่าจะต้องการท่าทีที่เข้าไป ยื่นมือเข้าไปยุ่งมากขึ้นนะครับคือถ้าใครตามอาเซียนก็จะรู้ว่าอาเซียนเนี่ยมักจะไม่ได้แตะต้องเรื่องการเมืองของกันและกัน มันจะคุยกับเรื่องที่หยุนหยวนกันได้นะครับเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของแต่ละประเทศเนี่ยจะไม่แตะนะครับแต่ท่าทีของอันวาเนี่ยท่าทางว่าจะไม่ปล่อยให้เมียนมาวุ่นวายไปอีกโดยลำพังนะครับอาเซียนจะต้องทำอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าสิ่งที่มันจะลงเอยในเมียนมาเนี่ยมันก็จะกระทบต่ออนาคตของอาเซียนด้วยทำไมต้องเป็นคุณทักษิณคือคุณทักษิณเนี่ยนะครับตั้งแต่ตอนกลับมาเมืองไทยใหม่ๆเนี่ยคงจะจำกันได้ว่าคุณทักษิณเนี่ยเสนอตัวจะเป็นผู้เจรจาต่อรองคุยกับกลุ่มต่างๆในเมียนมานะครับคุยกับฝ่ายต่อต้านรัฐบาล คุยกับรัฐบาลนะฮะคือตอนนั้นตอนที่คุณทักษิณกลับมาใหม่ๆเนี่ยมันกำลังเป็นช่วงพีคของการลุกฮือต่อต้านครั้งใหญ่นะฝ่ายต่อต้านเนี่ยกำลัง มีชัยเหนือกองกำลังทหารเผด็จการเมียนมาคุณทักษิณก็เสนอตัวเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะเจรจาให้นะครับคุยกันให้ปรากฏว่าไปมาเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ปฏิเสธซะอย่างนั้นนะครับแต่จะให้วิเคราะห์นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้มีมูลเพียงแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องแสดงท่าทีว่าไม่เป็นเรื่องจริงเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดระเบียบทางการทูตพอสมควรเลยทีเดียวนะครับกับคนอย่างคุณทักษิณในเวลานั้นนะครับซึ่ง จะรับอาสามาเป็นตัวกลางเจรจาเนี่ยกับกลุ่มต่างประเทศด้วยหนึ่งนะครับและเป็นกลุ่มที่ขัดแย้งกันด้วยหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยที่จะเป็นเรื่องที่ปกตินะครับในเรื่องทางกิจการระหว่างประเทศ ซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือทั้งสองฝ่ายก็ไม่เอานะแต่ว่ามันก็สะท้อนอย่างหนึ่งว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับมี มีอิทธิพลพอสมควรนะมีสายมีเส้นนะครับในกองกำลังกลุ่มต่างๆรวมถึงรัฐบาลเมียนมารัฐบาลฝ่ายทหารเมียนมาเนี่ยคุณทักษิณก็มีข่าวมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าสนิทสนมกันนะครับทั้งฝ่ายต่างๆในกองทัพเมียนมาคุยกันได้นะครับถึงขนาดก็เกือบจะผูกเสี่ยวกันเป็นพี่เป็นน้องกันด้วยซ้ำไปดังนั้นเรื่องผลประโยชน์กับกองทัพเมียนมาเนี่ยคุณทักษิณย่อมมีอยู่แล้วนะครับส่วนกองกำลังชนกลุ่มน้อยต่างๆก็ต้องมีนะครับแต่ก็ไม่เป็นที่เปิดเผยเท่าไหร่นะครับแต่ในวงการข่าวต่างประเทศเนี่ยก็เป็นที่โจษจันกันว่าคุณทักษิณก็ต้องมีสายสัมพันธ์กับชนกลุ่มน้อยในเมียนมาพูดง่ายๆก็คือสรุปคุณทักษิณเป็น key player สำคัญของฝั่งไทยในการแก้ปัญหาเมียนมาได้เพียงแต่ว่าเมียนมาจะรับเรื่องนี้เข้าไปพิจารณาหรือไม่เท่านั้นถ้าเมียนมาไม่รับเรื่องนี้ใครจะรับปรากฏว่าเป็นมาเลเซียนะครับมาเลเซียเนี่ยขอคุณทักษิณเข้ามาช่วยไม่ได้บอกว่าช่วยเรื่องอะไรแต่แน่นอนก็ต้องช่วยเรื่องเมียนมานั่นแหละถามว่าคุณทักษิณเก่งเรื่องอื่นหรือเปล่าก็เก่งนะครับแต่ว่าคุณทักษิณอาจจะตามไม่ทันแล้วเรื่องความก้าวหน้าเทคโนโลยีอะไรต่างๆความทันสมัยของการวางนโยบายนะครับคงไม่ใช่เรื่องนั้นคงจะเป็นเรื่องนี้เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญที่อาเซียนจับตาดูเพราะอะไรนะครับความมั่นคงในเมียนมามันจะกระทบความมั่นคงกับประเทศข้างๆโดยเฉพาะไทยอีกเรื่องหนึ่งคือประเทศในอาเซียนบางประเทศต้องการพลังงานในเมียนมาเมียนมาเป็นประเทศที่มีพลังงานสูงนะครับน้ำมันก๊าซธรรมชาติป่าไม้เพชรพลอยนะครับสารพัดสิ่งที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่านะทุกคนต้องการแบ่งเค้กนี้นะถ้ามันยังรบกันอยู่เนี่ยในเมียนมาเนี่ยแบ่งเค้กกันไม่ได้ดังนั้นประเทศที่มีผลประโยชน์นะครับแต่ไหนแต่ไรในเมียนมาเช่นไทยมาเลเซียสิงคโปร์นะครับก็ต้อง active เรื่องนี้นะฮะเราก็ต้องจับตาดูคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้เป็นที่ปรึกษาเปล่าๆแน่นอนนะครับเรื่องนี้มันจะต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนนะครับอย่างไรก็ตามมันมีประเด็นเรื่องนี้ครับคือระหว่างที่คุณทักษิณเนี่ยไปขันอาสาหรือว่าทางมาเลเซียบอกว่าเดี๋ยวไปเชิญมาเองเนี่ยไปเชิญมาเป็นที่ปรึกษาเองเนี่ยทางไทยนี่ก็มีปัญหาที่เคลียร์ไม่ได้กับเมียนมาเหมือนกันก็คือ1เรื่องกองทัพว้าล้ำเข้ามาในชายแดนไทยนะครับจากแหล่งข่าวที่เปิดเผยกับนักข่าวอาวุโสของ The Better ก็บอกว่าทางเมียนมาเนี่ยมีจุดหนึ่งทางว้าเนี่ยนะครับมีจุดหนึ่งล้ำเข้ามาถึง100 กว่าเมตรเลยทีเดียวนะครับส่วนอื่นๆก็เป็นจุดที่เป็นสันปันน้ำอย่างไรก็ตามเนี่ยการกระทำไม่ว่าจะล้ำหรือว่าจะตั้งที่สันปันน้ำเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดนะครับทางไทยต้องผลักดันออกไปซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ผลักดันอะไรกันนะนี่ก็เป็นปัญหาคาใจเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องเรือประมงที่เมียนมาไปยิงเรือประมงของไทยแล้วก็จับตัวลูกเรือไทยไป4คนนะครับเรื่องนี้นะครับมีความวุ่นวายสับสนโอลหม่านพอสมควรก็คือว่าตอนแรกนะครับประมาณวันที่5ธันวาเนี่ยมีข่าวว่าจะปล่อยลูกเรือไทยทั้ง4คนนะซึ่งตอนนั้นโดนจับไปแล้ว5วันแล้วนะครับแต่แล้วก็ไม่ปล่อยตัวพอสิ้นวันนั้นก็ไม่มีการปล่อยตัวหลังจากนั้นก็มีข่าวที่มันไม่ชัดเจนเรื่องการปล่อยตัวออกมาจนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับวันที่16วันเดียวกับที่คุณทักษิณเนี่ยมีข่าวว่ารับเป็นที่ปรึกษาให้กับอันวา อิบราฮิมเนี่ยเมียนมาก็มีคำตัดสิน ลูกเรือไทยนะครับในฐานะทำผิดกฎหมายเนื่องจากไปล้ำนะล้ำน่านน้ำเมียนมาไปฝั่งไทยก็อธิบายว่าเมียนมาก็ต้องตัดสินไปก่อนนะครับตามเนื้อผ้าตามคดีความอะไรก็ตามนะทางไทยอธิบายอย่างนี้เดี๋ยวไปอภัยโทษที่หลังนะอย่างวันนี้ก็ มีการทางฝั่งรัฐบาลไทยก็บอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีการปล่อยตัววันที่ 4 มกราคมนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคนไทยจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยก็พิจารณากันไปนะครับแต่ว่าให้จับตาดูว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับและอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่คุณทักษิณมา active เรื่องเมียนมาด้วยดีไม่ดีนะครับการที่เมียนมานะไปจับตัวคนไทยมานะครับซึ่งยังไม่เคลียร์ด้วยซ้ำไปว่าเรือไทยไปล้ำหรือว่าฝั่งเมียนมามาล้ำไทยแล้วจับตัวคนไทยไปนะครับยังไม่ชัดเจนนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับคุณมาเลเซียจะไปคุยวันที่ 19 นี้แต่ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องสำคัญนะเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปสิ่งที่มันต้องจับตาก็คือว่าการที่เมียนมาจับตัวลูกเรือไทยเนี่ยมันเกี่ยวข้องหรือเปล่ากับการที่ไทยเริ่มที่จะ active กับเรื่องเมียนมาโดยไปคุยกับผู้นำอาเซียนคนต่างๆนะครับอย่าลืมนะครับว่าเมื่อช่วงที่คุณทักษิณกลับมาใหม่ๆแล้วก็ไปเดินสายนะครับชมเมืองต่างๆเช่นภูเก็ตนะครับก็มีข่าวมาว่าคุณทักษิณไปคุยกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาตอนนั้นด้วยโดยไม่มีการเปิดเผยว่าคุยเรื่องอะไรและล่าสุดก็คือมีการแต่งตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาซึ่งมันก็น่าวิเคราะห์นะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรซึ่งทางผมเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะคุยกันเรื่องเมียนมาด้วยแหละครับเรื่องหนึ่งความที่คุณทักษิณ active และเคลื่อนไหวเรื่องเมียนมามากเนี่ยดีไม่ดีอาจจะเป็นเหตุที่ให้ทางเมียนมาเนี่ยจับตาแล้วก็หาทางที่จะ counteract หรือว่าสวนกลับคุณทักษิณอยู่บ้างอย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นการวิเคราะห์อีกแง่มุมหนึ่งเท่านั้นอีกแง่มุมสามารถวิเคราะห์ได้ว่าจริงๆแล้วคุณทักษิณก็คุยกับทางเมียนมานั่นแหละแล้วก็พยายามที่จะเป็นคนกลางที่จะคุยระหว่างเมียนมานะกับประเทศอาเซียนโดยเฉพาะประธานอาเซียนอันนี้เป็นการวิเคราะห์อีกมุมนะครับคือมุมแรกก็คือว่าเมียนมาไม่พอใจคุณทักษิณเลยอีกมุมหนึ่งก็คือว่าคุณทักษิณเนี่ยตกล่องปล่องชิ้นเป็นที่ปรึกษาให้เมียนมาด้วยเป็นที่ปรึกษาให้อาเซียนด้วยเป็น mediator คนกลางนะครับทำไมถึงเป็นเรื่องนี้ไปได้นะครับเพราะมันมีข่าวออกมาว่าทางไทยเนี่ยนะครับจะจัดการประชุมเกี่ยวกับเมียนมา2เรื่องนะครับในช่วงเวลาไล่ๆกันเลยก็คือเรื่องหนึ่งก็คือประชุมกับฝ่ายเมียนมาด้วยนะครับแล้วก็ประชุมกับประเทศรอบๆที่มีพรมแดนเกี่ยวกับเมียนมาก็คือคุยกันว่าปัญหาความมั่นคงที่มันเกิดขึ้นในเมียนมาเนี่ยจะเอาไงประเทศที่จะมาคุยก็มีจีนมีอินเดียบังกลาเทศนะครับบังกลาเทศลาวแล้วก็ไทยนะซึ่งเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับเมียนมาทั้งหมดนะจะคุยกันแล้วก็ตัวแทนกับเมียนมาก็มาด้วยนะรวมๆแล้วมีการประชุมเกี่ยวกับเมียนมา2เรื่องในเวลาไล่ๆกันนะครับโดยที่รัฐบาลไทยเปิดเผยมานะดังนั้นมันก็จะ มีข้อให้วิเคราะห์ได้ว่า ทางรัฐบาลไทยหรือแม้แต่คุณทักษิณเนี่ยก็อาจจะได้รับการยอมรับให้เป็นตัวกลางเจรจาก็ได้นะครับแต่สิ่งที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ก็คือว่ามันมีเรื่องที่มันแปลกๆอยู่ก็คือว่าทำไมเมียนมาต้องจับตัวลูกเรือไทยและไม่ยอมปล่อยตามกระบวนการนะครับ และอีกอย่างคือเรื่องกองทัพว้าซึ่ง เดี๋ยวก็จะไล่เดี๋ยวก็รอว่าจะยังไม่ไล่นะครับมันไม่ชัดเจนสักทีเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยนะครับเรียกง่ายๆระหว่าง elite ในประเทศไทยชนชั้นนำในประเทศไทยกับเมียนมานะครับคนไทยปกติเลยนะครับไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับประเทศเมียนมามีแต่ชนชั้นนำนะคือนักการเมืองชั้นนำกองทัพนะเป็นต้นก็คือพวก elite พวกผู้กำหนดแนวทางของประเทศเนี่ยที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับเมียนมาเนี่ยนะครับมักจะทำอะไร ในเงามืดอยู่เสมอ คนไทยส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่า elite เมืองไทยไปคุยอะไรกับเมียนมาบ้าง เราทำได้แค่วิเคราะห์ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ มันน่าจะมีผลออกมาอย่างนั้นนะ โดยให้จิ๊กซอว์ไปต่อกันนะครับ โดยจิ๊กซอว์เนี่ยก็ไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่มีเค้ารางที่มันมืดมืดมัวมัวนะครับ แต่ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะลองดูความสัมพันธ์ของคุณทักษิณกับเมียนมาแล้วก็ความที่ประเทศอาเซียนต้องอาศัยคุณทักษิณก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันสะท้อนให้ว่าคุณทักษิณเนี่ยก็ยังมีดีกรีอยู่นะในเรื่องจัดการเรื่องเมียนมาเพียงแต่ว่าสิ่งที่จะต้องทดสอบก็คือว่าเรื่องลูกเรือไทยกับเรื่องว้าเนี่ยถ้าไทยแก้ไม่ได้คุณทักษิณแก้ไม่ได้นะครับดีกรีที่วางตัวว่าจะเป็นคนกลางแก้ปัญหาโน้นปัญหานี้เกี่ยวกับเมียนมาและก็อาเซียนเนี่ยครับมันอาจจะล้มเหลวไปเลยก็ได้